ผมเห็นผักน่ากินเดี๋ยวไปกินข้างล่าง
โอเค
อ่า
นี่แหละ <laughs> กำลังจะชงละ
เห็นเห็นนี่มันนี่คือ
ฮะ
นี่คือนี่คือทารากอนเดี๋ยวไปดูนี่เราไปทำอะไรรู้ไหม จริงๆเราปลูกจะเป็นวัชพืชต้องบอกก่อนนะว่าทารากอนเนี่ยลองเด็ดมาดม
ขอบคุณครับ
ดมขยี้ดมเลยกินก็ได้มันคือหัวละพาฝรั่งเศส
อื้อหือ
มันหัวละพาฝรั่งเศส
กินจริง
เออแล้วแล้ว
เออ
เราไปจัดจานได้เราเอาไปเห็นไหมดอกสวยรู้ไหมนี่เดี๋ยวเป็นชา
ใช่
ชาจากต้นทารากอน
อืม
หัวละพาบ้านเราโลละสามสิบสี่สิบบาทเนาะ
ทารากอน
ไอเนี่ยขายอยู่ในห้างอ่ะสามสิบกรัมมันสี่สิบบาทอ่ะ
อืม
โลนึงน่าจะเฉลี่ยที่พันสองอ่ะ
อืมกินของแพงไปนะครับเนี่ย <laughs>
เออ เดี๋ยวไปดูมันจะอยู่ในสปาเกตตี้เรา
อืม
อยู่ในสปาเกตตี้เออแล้วดอกมันสวยนะมันปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้
ถ้าจะสังเกตดีๆมีผีเสื้อบินเต็มเลย
ใช่ครับมันเป็นตัวชี้วัด
อืม อืม
ความสมบูรณ์ของนิเวศ
ผีเสื้อบินบินเลยอ่ะ
ผีเสื้ออย่างเช่นผีเสื้อพันธุ์เนี่ย มันไม่ได้ วางวางไข่ที่นี่เรานะ
อืม
มัน มันเป็นผีเสื้ออันนี้เขากำลัง renovate ตรงนี้อยู่อันนี้จะให้ดูเรื่องของโรงอบ ที่
อบ
ที่เราเอาพวกนี้ไปอบ
อ๋อ
ปกติ ปกติเราจะเอาพวกนี้ไปอบเอออันนี้ให้ดู
คืออบอบ
มันคือโรงอบที่เราเอานี่มาอบไง อย่างนี้เขาแต่อันนี้เขาดอกมาตากเนี่ย ดอกของอันนี้ เขามาตากมันคือดอกของทารากอน
เพื่อเอามาทำชา
เพื่อไปทำชาใช่ครับดอกมันจะทำให้ชามันหอมมากขึ้น
อืม
เดี๋ยวเราไปชิมชาของทารากอนนี่เป็นเป็น โรงอบนี่เป็นพี่โบอยากจะบอกคนว่า คุณรู้ไหมว่า เนี่ยคือการก๊อปปี้โรงเรือนของในยุโรปมา โรงเรือนในยุโรปเนี่ยเอาไว้กันหนาว
อ่า
ข้างในมันร้อน
ใช่
พอมาอยู่เมืองไทยเนี่ยข้างนอกมันร้อนข้างในเป็นไง
ร้อนมาก
ร้อนมาก ดังนั้นมันไม่ควรเอามาทำเป็นโรงปลูกผัก
<laughs> ใช่
มันควรมาทำเป็นโรงอบ
อืม
ถ้าคุณไม่แก้สมการมัน ผมมีพัดลมตัวหนึ่งในการเคลื่อนอากาศจากแผงโซลาร์เซลล์แผงนี้
อืม ให้มันให้มันโฟลว์กันทั้งหมด
ให้มัน flow และพัดลมตัวหนึ่งดูดไอ้น้ำออก พัดลมตัวนี้จะจากแผงนี้ดูดไอ้น้ำออก
อืม ก็เลยเป็นโรงอบ
เห็นไหมครับ ใช่แล้วใช้เศษวัสดุเห็นไหมนี่เป็นตะแกรง shelf ที่ shelf ชั้นวางสินค้า มาทำเป็น
อืม
ที่รองรับมันเห็นไหม
ซึ่งไม่เสียค่าไฟเลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับค่าไฟต้องเป็นศูนย์แน่นอนเห็นเรื่องนี้ไหม จะเดินเดินไปตรงไหนก็ช่างฟาร์มพี่ต้องมีอะไร
น้ำไหล
ต้องมีน้ำ
อืม
ตัวเนี้ย อันนี้ก็ไม่ได้ใช้หรอกเอาไปโชว์จริงๆก็คือ
<laughs> คือคืออะไรครับ
คือคือผมอยากจะบอกคนว่า มันมีวิวิวิวัฒนาการของ ของมอเตอร์ของปั๊มน้ำอ่ะมันเกิดกำเนิดใหม่ทุกวัน ตัวเนี้ยมันคือแผงเนี่ยมันมันราคาไม่ถึง
อืม
สามพัน บาทแล้วเดี๋ยวนี้สามร้อยวัตต์อ่ะ
อ้าวเพราะว่าเทคโนโลยีมันก็ ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ ปั๊มน้ำเดี๋ยวนี้ อย่างผมใช้ปัจจุบันเนี่ยผมใช้ไดโว่สี่นิ้วเลยนะ ผมใช้มาปีกับสองปีแล้ว
ฮะ
ตัวละ สามพัน กว่าบาท ท่อสี่นิ้ว ดูดน้ำได้แบบหูห้าหมื่นลิตรต่อชั่วโมงเนี้ย
อ่า
แล้วใช้สองแผงเอง
อื
บอกว่าก็คือ
ม
เอ่อไดโว่สามพันกว่าบาทแผงอีกสามพันกว่าบาทสองแผงรวมกันแล้วประมาณหมื่นกว่าบาท
อืม
โอ้โหดูดน้ำได้มหาศาลมากเอาน้ำมาเก็บที่สูงซะเนี่ยเนี่ยน้ำที่สูง
แล้วก็ให้มัน
ดูดดูดจากที่ต่ำ
อืม
ไหลขึ้นมาที่สูง แล้วมันจะวิ่งวนไปลงไปที่ต่ำด้านนู้น แล้วก็ไอ้น้ำตรงเนี้ยพอมันแห้งใช่ไหม
ฮะ
มันถูกดูดทุกวันทั้งตลอดเวลาพอมันแห้งใช่ไหม มันจะดึงน้ำย้อนขึ้นไปตรงนู้น ย้อนไปนู่นย้อนเนี่ยมันก็ดึงน้ำจากนี้ไปน้ำที่นี่มันก็เลยเคลื่อนไง
อ่าไหลเวียนอยู่ตลอด
อ่าหลักการคือดูดขึ้นมาแล้วปล่อยให้มันวิ่งไปฝั่งนู้น ถ้าเราทำน้ำเป็นวงกลมมันจะไม่ไหลเราก็เลยตัดมันขาดข้างหลังเนี่ยมันขาดอยู่ แล้วก็ดูดข้ามขึ้นมาแล้วก็ปล่อยไหลเห็นไหมหลักการครบเขื่อนฝายแก้มลิงของไส้ไก่
อ่า
เออแล้วมีค่าไฟศูนย์บาทของพี่โบเป็นตัวเชื่อมอีก
อืม
นะครับ
อ่า
เนี่ยต้นเนี้ยจะเป็นต้นไม้ที่ จมูกปลดเรียกจมูกปลด
ครับ
ทำยังไงให้ป่าดงดิบคือมีใครเคยไปรดน้ำต้นไม้ในป่าดงดิบไหม
ไม่มี
แล้วใครรดน้ำให้มันล่ะมันก็คือต้องสร้างกระแสน้ำสร้างความชื้น ไม่ต้องอะไรนะผมจะบอกว่าฟาร์มผมชื้นแค่ไหน
มาดูมาดู
คุณคุณเห็นเห็นไอ้นี่ไหม ไอ้นี่ไม่ใช่มอสนะนี่คือแหนแดง
อ่า
แหนแดงผมว่าขึ้นบนบกอ่ะนึกออกว่าดูดิ
เพราะว่ามันมันมัน
มันชื้นมากมันอยู่ตามพื้นผมหมดเลย แล้วพอผมเก็บน้ำในที่สูงแล้วเห็นไหมในนั้น เห็นนะในถังนั้นอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องปล่อยทิ้งเพราะพลังงานกูฟรีกูปล่อยทิ้งเลยแทนที่จะปิดปั๊มอย่าไปปิดมันเพราะปั๊มเราฟรี เราก็ปล่อยน้ำเราใช้เนี่ยปล่อยน้ำลงที่ต่ำเนี่ยเนี่ย เนี่ยผมก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันผมก็แค่มาดูน้ำว่า
อุ้ยสวยมากเลยน่ะ
แค่นี้นี่เนี่ยอยู่ในอยู่ในเมนูอาหารดอกนี้ เดี๋ยวดอกแววมยุรา เนี่ยอะไรก็ช่างปลูกในนี้ก็เดี๋ยวเราไปเข้าไปอยู่ในจาน ทั้งหมดอยู่ในจานนี่หรอปะ เหลือที่เหลือเนี่ยใครอยากจะใช้เซ็นเซอร์ใช้ตัวตรวจจับใช้ตัวเปิดเปิดด้วยมือถือ
แล้วแล้วแต่
แล้วแต่ละ แผงแผงหนึ่งปั๊มหนึ่งตัวเนี่ย ห้าปีแล้วอะ
อืม
ผมคิดตัวนี้ตั้งแต่ตอนที่ ยังไม่มีตอนที่คนทำขายไปแล้วมันฝันนะ แต่ผมแค่อยากจะบอกว่าเออคนทำขายเป็นเรื่องเป็นราวเลยผมคิดมาตั้งแต่ห้าปีแล้ว
ไอ้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์
ผมยังไม่ขายเลยนึกออกปะแต่ผมคิดว่าทำไมผมถึงไม่
ทำให้ดู
ทำไมผมถึงไม่ขายรู้ไหม ผมไม่อยากทำเป็นหนังขายยาไง ฉายมาทั้งหมดเลยเนี่ยเพื่อจะมาขายยา
อ๋อ
เข้าใจใช่ป่ะ
หมายถึงหนังกลางแปลงใช่ไหม
หนังกลางแปลงอ่ะเออใช่ป่ะคือแบบช่วงที่เราเปลี่ยนม้วนฟิล์มอ่ะ
ก็คือขายยา
ขายยาก่อน
อ๋อ
เรียกว่าเออหนังขายของเออหนังคือ เข้าใจป่ะคือพอพี่โบพาเดินดูฟาร์มเก้าไร่เสร็จแล้วก็บอกว่าไอ้ช่วงนี้พี่โบขายปั๊มน้ำ
โอ้
พี่โบขายปุ๋ย
เออ
พี่โบขายดินพี่โบขายผักอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ ฟาร์มนี้มีทุกอย่างยังไม่รายได้มึงว่ากูขายอะไร
branding
ถูกต้องครับ <laughs> เราไม่ได้ขายอะไรขายตัว
อ่า เออ
ขายตัวอย่างเดียวเลย
ขาย branding ครับคุณผู้ชม
ขาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามช่องไร่เทพและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไร่เทพได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม สี่ แปด สอง สอง แปด ครับผม